ฮือฮาแห่ถ่ายรูปควายเผือกโชว์ตัวในงานค่าตัวสูงราคา สิบเอ็ด ล้านบาท ฮือฮานะครับแห่ขอถ่ายรูปควายเผือกอายุ สาม ปี โชว์ตัวในงานประเพณีวิ่งควายค่าตัวสูงราคาฝ่า สิบเอ็ด ล้านบาท วันที่ สามสิบ ตุลาหกห้า นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์นะครับผจผวจนะครับระยองเป็นประธานเปิดงานประเพณีวิ่งควายชุมแสงครั้งที่ สี่สิบสอง จัดขึ้นบริเวณตลาดชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง โดยมีนายทาลาปิตุเดชะสสจังหวัดระยอง นายอิทธิพล นายอิทธิพงศ์ จักตีมงคล นายอำเภอวังจันทร์ และนายเอกชัยขาวสะอาด นายกเทศมนตรีตำบลชุมแสง เทศบาลตำบลวังจันทร์ อบตนะครับ ป่ายุบในและคณะผู้จัดงานให้การต้อนรับ นายเอกชัยนายกเทศมนตรีตำบลชุมแสงกล่าวว่าสำหรับวะ สำหรับงานประเพณีวิ่งควายชุมแสงเป็นประเพณีที่จัดติดต่อกันมาตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งเก้า เพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีของท้องถิ่นส่งเสริมการเลี้ยงควาย อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สำคัญคือสร้างความสามัคคีในประชาชนในพื้นที่ โดยภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ประกอบไปด้วยการแข่งขันควายประเภทต่างๆ การแข่งขันวิ่งควาย ประกวดธิดางานประเพณีวิ่งควาย และการแข่งขันไซเคิลคอร์สนะครับ รวมถึงการแข่งขันกีฬาหลายๆอย่างหลายๆประเภท มีมหกรรมสินค้าหลากหลาย ด้านนายไตรภพนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองกล่าวว่างานประเพณีวิ่งควายชุมแสงนับเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ตัดต่อเนื่องกันมายาวนาน ประเพณีวิ่งควายเป็นประเพณีที่แฝงไว้ด้วยปรัชญาชีวิตและคติธรรมของบรรพบุรุษ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักเห็นความสำคัญของควาย ซึ่งพาหะที่มีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาตลอด ปัจจุบันจำนวนควายก็ได้ลดลงไป จึงควรส่งเสริมอนุรักษ์สืบไป ต่อมาได้มีการประกวดควายตลกควายสวยงามรวมถึงการประกวดแข่งขันวิ่งควาย ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจเข้าชมกันอย่างมากมาย โดยเฉพาะการนำควายเผือกอายุ สาม ปี สี่ เดือน ราคาค่าตัว สิบเอ็ด ล้านบาทมาโชว์ภายในงาน สร้างความฮือฮาให้กับผู้ร่วมงานที่แห่มาขอถ่ายรูป รวมถึงควายยักษ์ที่มีขนาด ตัวใหญ่และสูงใหญ่ ส่วนการแข่งขันวิ่งควายได้สร้างความสนใจถือเป็นไฮไลท์ของงานที่มีประชาชนแห่กันเข้ามาชมและเชียร์กันจนแน่นสนาม โดยมีควายเข้าร่วมแข่งขันกันจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ ที่เป็นประเพณีสืบเนื่องมายาวนาน มีข่าวอะไรอัปเดต มีข่าวอะไรคืบหน้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ